สวัสดีครับทุกคนนะครับ มากุลอบครับผม เห <laughs> นื่อย <laughs> มาถึงเตรียมกล้องเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำเหนื่อยมาก <laughs> โอ้พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพาดูลูกนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับผม โอ้โหพี่น้อง ชันมาก มีบโนหมานบโน โอ้โหปลาขึ้น ปลาอะไรเนาะ นี่รอบสองหลังนะครับผม ฝั่งนู้นอีกหลังหนึ่งนะครับ ใส่ ฝั่งนี้อีกหลังหนึ่ง ดูหลังนี้นะครับผม โอ้ทุลักทุเล นี่ครับผมกว่าจะได้คลิปให้ชม เอา โอ้ยปลาบูใหญ่ ปลาบูใหญ่ท่านผู้ชม เอ้ยมีเต่าด้วย ครึ่งโลได้มั้งปลาบูตัวนี้นี่ ได้ปลาบูใหญ่ครับผม อุ้ยหนึ่งซีอิ๊วแซ่บหลาย พี่น้อง เอา ถือว่าไม่แห้วครับผมนี่ ใหญ่มาก ดูครับผมเกือบครึ่งโลนะครับครึ่งโลน่าจะได้ สวยงามจริงๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูหลังนู้นนะครับผม จะได้ปลานิล สิมานบโน น้องจ๋า เดี๋ยวรอบผม รอบจมด้วย ชีวนอกปลา สุกไว้ ศูนย์ <laughs> ศูนย์ เป็นหยังครับผม หลังนี้ศูนย์ ติดเมื่อกี้ปลาบูหนึ่งตัว แล้วปลาบูถ้าได้สัก 4-5 ตัวพี่น้องเอ้ยหนึ่ง แซ่บนะครับ หนึ่งหาผัก ทำน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็นึ่งผักด้วยนะ อร่อยมาก ที่พาไป แกะปลาออกกันนะครับ น้อง แกะปลาออกครับผม เต่าที่นี่นะครับอู้ลิง เต่าเยอะมาก บางตัวนี่โอ้โห แบบ เป็นร้อยเลยนะครับผม ตัวนี้ก็มีครับนั่นนะปลิงแต่ว่า ไม่เยอะเท่าตัวก่อน โอ้ติดหัว นี่พี่น้อง สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องปลาบู่ไซส์งามเติบ นึ่งซีอิ๊วอร่อยมากนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวจับ ใส่ลอบไว้คืนเนาะนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับ อันนี้ก็ขอลาไปกับปลาบู่ตัวนี้นะครับผมสวัสดีครับ